สวัสดีครับ mouse ครับ วันนี้ครับจะพาไปดู gaming gear ใหม่ๆนะครับที่เพิ่งออกนะครับจากหลายๆแบรนด์นะครับเริ่มที่แบรนด์แรกครับแบรนด์ ROG ครับ ROG ครับเขาเพิ่งออกแผ่นรอง mouse แบบกระจกนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยก็พยายามออกสินค้าที่เป็นแผ่นรอง mouse ที่ทำมาจากกระจกนะครับเขาให้ชื่อรุ่นว่า Moonstone S นะครับก็เป็นแผ่นรอง mouse แบบกระจกนะครับมี2สีครับขาวกับดำนะครับจะไม่มีลวดลายกราฟิกนะครับมีเพียงแค่โลโก้แล้วก็เป็นเทคเฉยๆนะครับไซส์จะเป็นแนวนอนนะครับอยู่ที่500คูณ400 มิลนะครับแล้วก็ด้านหลังที่เป็นยางนะครับเขาจะมีลวดลายของกราฟิก ROG ครับก็ด้านหลังเนี่ยสวยมากนะครับแต่ด้านหน้าก็จะดูเรียบๆหน่อยแผ่นรอง mouse กระจกครับข้อดีก็คือมันจะมีความลื่นสูงนะครับแล้วก็การดูแลรักษาง่ายครับมีอายุการใช้งานที่นานนะครับความสามารถหลักๆของเจ้า Moonstone นะครับก็เหมือนแผ่นรอง mouse กระจกทั่วไปครับเพียงแต่ที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะมีการเคลือบนะครับเขาบอกว่ามันเป็นการเคลือบที่ช่วยลดเสียงนะครับเพราะว่าพื้นผิวกระจกอ่ะมันเป็นพื้นผิวแข็งใช่ไหมครับเวลาเราใช้งาน mouse เนี่ยแล้วเวลาเรากระแทก mouse เนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับอันนี้เขาจะเคลือบสารอย่างหนึ่งซึ่งมันจะช่วยลดเสียงการกระแทกนะครับเวลาเราเอา mouse กระแทกนะครับก็ถือว่าน่าลองครับเป็นอีกหนึ่งแผ่นที่สวยนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าทาง ROG Thailand นำเข้ามาไหมนะฮะข่าวต่อไปครับก็ทุกคนก็คงเห็นแล้วล่ะนะครับว่า logitech ครับเปิดตัว Pro X Superlight 2 นะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายด้านเหมือนกันนะครับแต่หลักๆคือเรื่องของรูปทรงครับก็ยังเป็นรูปทรงเดิมๆนะครับเขามีการใช้สวิตช์ที่ชื่อว่า Light Force Hybrid Switch นะครับจะเป็นสวิตช์Optical กับ Mechanical นะครับส่วนตัวของผมผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่า feeling การกดเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ครับ Hero 2 นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 32,000 นะครับค่า IPS อยู่ที่ 500 นะครับแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อครับ Polling Rate สามารถเร่งได้สูงสุดถึง 2,000 เฮิรตซ์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 95 ชั่วโมงครับ สายชาร์จนะครับ ได้เปลี่ยนเป็น Type C สักทีนะครับ เพื่อนๆ หลายคนคงได้เคยใช้แล้วนะครับ ผมก็มีคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ย ถ้าสมมุติเรามี Superlight 1 อยู่แล้วเนี่ยSuperlight 2 เนี่ยจำเป็นไหมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมดูความสามารถมันก็ดีขึ้นแหละนะครับ เรื่องของสวิตช์ที่ดีขึ้น เซนเซอร์ที่ดีขึ้นนะครับ แต่มันส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันยังไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ คือถ้าคนมี Superlight 1 อยู่แล้วเนี่ย ควรจะเปลี่ยนเป็น Superlight 2 เลยไหมนะครับผมเห็นใน community ไทยครับก็พูดกันครับในเรื่องของราคาครับเท่าที่ผมเช็คเนี่ยอยู่ที่ 5,290 บาทครับก็ตามมาตรฐานนะครับแบรนด์ logitech ก็จะราคาประมาณนี้แหละนะครับซึ่ง logitech นะครับเขาก็เปิดตัวซีรีส์ Pro X นะครับมีทั้ง Superlight 2 ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีหูฟังนะครับ Pro X2 Lightspeed นะครับแล้วก็คีย์บอร์ดครับ Pro X TKL Keyboard ครับเพื่อนๆคิดยังไงกับ Superlight 2 ครับยังไงคอมเมนต์หน่อยนะครับผมอยากจะรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆเหมือนกันครับข่าวต่อไปครับไปที่ fnatic นะครับ fnatic ครับเขาได้เปิดตัว mouse ของเขานะครับแต่เป็นการ collab กับแบรนด์ lamzu นะครับชื่อรุ่นครับ fnatic X lamzu thorn นะครับก็เป็น mouse รุ่นใหม่ของแบรนด์ lamzu นะครับ lamzu thorn นะครับจะเป็น mouse ทรงมือขวาครับแล้วก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน fnatic คือจะมีสีส้มนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ fnatic ตัวนี้ครับรองรับ polling rate ที่ 4,000 นะครับแล้วก็สวยมากๆครับเขาจะเปิดให้สั่งจองที่เว็บไซต์ของ fnatic นะครับซึ่ง mouse ตัวนี้ครับเขาได้ถูกใช้งานในการแข่งแล้วนะครับก็จะมีผู้เล่นของ fnatic คนหนึ่งครับชื่อ Chronicle นะครับผู้เล่น valorant นะครับเขาได้ใช้ mouse ตัวนี้ในการแข่งรองรับ polling rate ที่ 4,000 นะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 52 กรัมครับถือว่าเบาพอสมควรเลยสวิตช์ครับเขาบอกว่าเขาใช้สวิตช์ optical นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของตัวไหน แต่ถ้าเกิดดูจากlamzu Atlantis เนี่ยเขาใช้ Huano Blue Sheer Pink Dot นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนสวิตช์หรือเปล่า แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 80 ชั่วโมงครับ ส่วนเซ็นเซอร์ก็ใช้ตัวใหม่ครับ PixArt 3395 ครับ เอาจริงๆนะครับ สวยมากครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ อีกประมาณ 10 วันนะครับ จากวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเขาจะเปิดให้สั่ง pre-order กัน ข่าวสุดท้ายครับ ไปที่แบรนด์ razer ครับ razer ครับเขาเปิดตัว razer Viper V3 hyperspeed นะครับ ซึ่ง mouse ตัวนี้ครับ ผมมีคำถามมากมายเลยนะครับ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆ ช่วยกันคิดช่วยกันตอบเหมือนกันนะครับ ไปดูที่เรื่องของสเปคก่อนนะครับ คือเรื่องของรูปทรงครับเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเขาได้รับคำแนะนำจาก pro player นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็แนะนำนะครับ แล้วก็ razer ก็ออกแบบรูปทรงเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีการปรับปรุงนิดนึงนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยหลักๆ จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้ตัว mouse เนี่ยมีการจับที่ดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับ อย่างเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับก็จะมีร่องที่ลึกขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เวลาเราวางนิ้วเนี่ยมันจะวางนิ้วได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ Viper จริง ๆ มันเป็น mouse แบนๆนะครับสำหรับผม ผมชอบรูปทรง Viper มากเลยนะ ตัวนี้ครับเขามีการเพิ่มความสูงอีกนิดนึงนะครับ มันก็กลายเป็น mouse ไม่แบนแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ไม่เคยจับนะครับ ตัวผมเป็นคนชอบ mouse แบนๆนะครับ การที่เขามีการปรับปรุงเรื่องรูปทรงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะยังไม่เคยจับต้องลองก่อน เซนเซอร์ครับก็ใช้ตัวเดิมนะครับ Focus Pro 30K นะครับ ส่วนสวิตช์ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมสงสัยเหมือนกัน เขาไปใช้สวิตช์ตัว Gen 2 นะครับ รองรับการคลิกที่ 60 ล้านคลิก ซึ่งจริงๆ แล้วอ่ะเขามีสวิตช์ Gen 3 อยู่นะ มีสวิตช์ตัวใหม่อยู่นะทำไมอันนี้ถึงกลับไปใช้ตัวเก่า เรื่องนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงครับเรื่องนี้ แล้วก็เป็น mouse ที่ไม่มีไฟ RGB นะครับ ที่สำคัญครับเวอร์ชัน hyperspeed เนี่ยมันเป็น mouse ใส่ถ่านนะครับ mouse ตัวนี้ครับใช้ถ่าน 2A 1 ก้อนนะครับ สามารถอยู่ได้ประมาณ 280 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ polling rate 4,000 นะครับ จะใช้ได้ประมาณ 75 ชั่วโมงนะครับ แน่นอน mouse ตัวนี้รองรับ polling rate ที่ 4,000 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใส่ถ่าน 2A นะครับ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ 82 กรัมเอาจริงๆเป็นน้ำหนักที่หนักเหมือนกันนะสำหรับ mouse ของ razer ส่วนราคาครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ อันนี้ราคาไทยยังไม่ออกนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2,690 บาทนะครับ ผมครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบ mouse Viper มากๆนะครับ ชอบที่สุดในบรรดา mouse razer แล้วนะครับ ตัว Viper V2 Pro เนี่ยเป็น mouse ที่ผมชอบมากๆ ชอบเรื่องของรูปทรงครับ เป็น mouse แบนๆนะครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆ พอมาตัวนี้ครับ อยู่ดีๆ เขาก็ออกเป็นเวอร์ชัน Viper V3 hyperspeed นะครับ เป็น mouse ใส่ถ่าน ซึ่งจริงๆเวอร์ชัน Viper V3 Pro ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงออกมานะ ส่วนตัวครับผมคิดว่า Viper V2 กับ Viper V3 เนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับ ทาง razer ครับเขาก็เลยคิดว่าน่าจะออกตัวใส่ถ่านมาก่อนนะครับ ส่วนตัว Pro นะหรือว่าตัวใช้แบตผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงตามมานะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะวิเคราะห์วิจารณ์อะไรมากนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยได้จับเลย แต่เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยผมกลับชอบเจ้า Viper V2 มากกว่า ยังไงเดี๋ยวพอวางขายจริงครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันละกันครับ ก็คลิปนี้ครับผมมีเรื่องที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับ mouse ที่ออกใหม่ในหลาย ๆ แบรนด์นะครับ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ละกันครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ